นะฮะแต่อยากจะบอกว่า ถ้านะ พระขุนแผนสะกดทับพระกุยอดนิยมเมืองไทย ซึ่งเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดง ราคา 20,000 กว่าบาทนี่เป็นราคาเท่ากับเต่าหลวงปู่นี่หลวงปู่หลิวปี 36เนี่ยพระกุยอดนิยมอ่ะ ไม่มีหรอกครับราคา ถูก เพียงแต่ว่าบางคนน่ะ นะ ไม่เคยเห็นเขาซื้อขายก็เลยไม่รู้ เพราะว่าพระเหล่านี้ เขาจะซื้อขายกันนะ อยู่ในกลุ่มนักเล่นที่ต้องเรียกว่านักเล่นตัวจริงระดับสูงใช่ไหมครับท่านผอ.เนี่ย
พระกุต้องเป็นแสนครับกุนี้เคยเจอในหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองเป็นพระเก่าที่น่าอนุรักษ์และสนนราคาเล่นหากันแพงทั้งมากประสบการณ์ด้านคงกระพันโอ้โห
ผมอะไม่ได้ตั้งราคาไว้แพงเลย นะแต่เพียงแต่ว่าที่พี่ๆเพื่อนๆใส่กันมาเนี่ยผมไม่สามารถจะแบ่งปันให้ได้ นะครับพระกุไม่ที่เขาบอกว่าพระกุไม่เล่นพระกุราคาลงอ่ะคนพวกนั้นอ่ะ นะ ไม่รู้ว่าเขาใช่คนวงการพระหรือเปล่า พี่ๆคุยกันนะผมเปิดไลฟ์มานั่งคุยเดี๋ยวถ้าคุยกันทำให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วนะอะไรอะไรมันก็จะนะมีประโยชน์ต่อคนดู ใช่ไหมครับ คนที่บอกว่าพระกุไม่เล่นน่ะเขาน่าจะไม่ใช่คนวงการพระ นะส่วนรายการแรกคนที่ถามกันเยอะก็คือ พระขุนแผน สะกดทับกรุเทวสังฆารามองค์นี้แดงมาก นะฮะแต่อยากจะบอกว่า ถ้านะ พระขุนแผนสะกดทับพระกุยอดนิยมเมืองไทย ซึ่งเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดง ราคา 20,000 กว่าบาทนี่เป็นราคาเท่ากับเต่าหลวงปู่นี่หลวงปู่หลิวปี 36เนี่ยพระกุยอดนิยมอ่ะ ไม่มีหรอกครับราคา ถูก เพียงแต่ว่าบางคนน่ะ นะ ไม่เคยเห็นเขาซื้อขายก็เลยไม่รู้ เพราะว่าพระเหล่านี้ เขาจะซื้อขายกันนะ อยู่ในกลุ่มนักเล่นที่ต้องเรียกว่านักเล่นตัวจริงระดับสูงใช่ไหมครับท่านผอ.เนี่ย
พระกุต้องเป็นแสนครับกุนี้เคยเจอในหนังสือลุ่มน้ำแม่กลองเป็นพระเก่าที่น่าอนุรักษ์และสนนราคาเล่นหากันแพงทั้งมากประสบการณ์ด้านคงกระพันโอ้โห
ผมอะไม่ได้ตั้งราคาไว้แพงเลย นะแต่เพียงแต่ว่าที่พี่ๆเพื่อนๆใส่กันมาเนี่ยผมไม่สามารถจะแบ่งปันให้ได้ นะครับพระกุไม่ที่เขาบอกว่าพระกุไม่เล่นพระกุราคาลงอ่ะคนพวกนั้นอ่ะ นะ ไม่รู้ว่าเขาใช่คนวงการพระหรือเปล่า พี่ๆคุยกันนะผมเปิดไลฟ์มานั่งคุยเดี๋ยวถ้าคุยกันทำให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วนะอะไรอะไรมันก็จะนะมีประโยชน์ต่อคนดู ใช่ไหมครับ คนที่บอกว่าพระกุไม่เล่นน่ะเขาน่าจะไม่ใช่คนวงการพระ เพราะถ้าคนในวงการพระจริงๆเขาจะรู้ว่าพระกุเนี่ย นะ แท้ๆเนี่ย ไม่ได้สามารถสร้างเพิ่มได้โดยให้โรงงานสร้างต้องเปิดกุมาแล้วเจอใช่ไหมครับ ขอคอมเมนต์คุยกันดังนั้นพระกุยอดนิยมเนี่ย สนนราคาสูงแต่ของแท้ๆ ไม่เหลือแล้ว เราเดินสนามพระเราเจอพระกุกันไหม ที่เป็นพระกุยอดนิยม นะอย่างมเหสวน นะครับอย่างผงสุพรรณ นะฮะอย่างนะฮะ สมเด็จนางพญา อย่างพระล่วงลางปืน นะฮะ ซึ่งเวลาคนน่ะ ทำคอนเทนต์ แล้วไปฟัง นะเรื่องคือจริงๆถ้าเป็นเซียนพระเขาจะไม่บอกหรอกว่าพระกุ ไม่เล่นหรือเล่นยาก คนที่มาพูดคำพูดเหล่านี้ ท่านผอ.ว่าไหมเป็นคนที่ ไม่ได้อยู่วงการพระจริงๆหรือเปล่า มเหสวน ถูกๆหลักหมื่นมีไหมอ่ะ พระล่วงหลังลางปืนพระล่วงหูยานถูกๆหลักหมื่นมีไหมอ่ะ ผงสุพรรณหลักหมื่นซุ้มกอหลักหมื่นมีไหมอ่ะ ไม่มีหรอกครับ เนี่ยไม่มีหรอกครับ นะดังนั้นน่ะ สิ่งที่ สะท้อน และทำให้เห็นในวันนี้ นะ เห็นไหมครับ นะฮะ ต้องบอกว่า สุดท้ายแล้ว พระกุ ไม่ลดคุณค่า ตามคำพูด ของคนที่ไม่ประสาวงการพระฟังต่อมาแล้วจำมาพูดต่อ จนสร้างความเสียหายให้กับ มรดกของชาติ อ่ะโอเครายการนี้ผ่านไป
นางพญาวันนี้ประมูลไหมครับอาจารย์ แล้วก็ หลวงปู่สุขหลังยันชมหน่อยครับพี่ประกรณ์
ฮะ อ่ะโอ้อันนี้ต้องเก็บไว้เป็นมรดกถาดพระกูโนตอีกหนึ่งรายการ อะไรนะ ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
โอ้ย อือหือ
อันนี้หลังยัน นะจ่าเจ๋งอยู่พอดีเลยเอานี่หลังยัน จะมีหลังยันเล็กกับยันใหญ่
อือหือ โอ้มียันเล็กกับยันใหญ่ไหม โอ้โห limited ครับหลังยันเรียกจักรพรรดิพระเนื้อตะกั่วได้ไหมครับหลวงปู่สุข
ก็เอาเป็นว่า ผู้ที่ พระเครื่องทุกหลวงพ่อไม่ใช่เฉพาะปู่สุข
อืม
ที่เขาแพงเพราะมีคนหา
อืม
ถ้าเขาไม่มีใครหาเลยอ่ะ ใครก็จะจ่ายตังค์ซื้อ
ใช่
พระเครื่องทุกอย่างอ่ะ ที่แพงเพราะมีคนหา แล้วทำไมคนเขาถึงหา เพราะแขวนเราได้อะไร
ใช่ ใช่
เพราะแขวนเราได้อะไรในสิ่งเดียวกัน นะฮะ
โอ้โห คนที่บอกพระกุไม่เล่นเพราะเขาไม่มีความรู้ดูไม่เป็น
เผลอๆไม่ใช่คนวงการพระด้วยท่านผอ.
หลังยันรุ่นสร้างมณฑปปี 2461 พี่เจ๋งโอ้โห
นี่ คนชัยนาทมาคอมเมนต์ให้แล้ว
2461 ครับหลังยันขอบคุณมากครับพี่โอ้โห
เอาไปถ่ายรูปกันไปโอ ไปถ่ายรูปก่อน
พระหลักพระยอดนิยมของวงการครับหลวงปู่สุขหลังยัน 2461 แขวนพระท่านชีวีไม่วอดวายครับ สวยๆหลักแสนครับหลังยันขอบคุณครับพี่ พิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีพิมพ์นี้ แพงครับพี่วราพลแห้วเพชร อยากเห็นการประมูล
อยากเห็นการประมูล
เข้าวงการพระเข้าไปสนามก็มีคนพูดถึงหลวงปู่สุขตั้งแต่เข้าสนามแล้วครับ ยอดนิยมจริงๆพระของท่าน พระประภามณฑลปู่สุขหัวหน้าแผนกผมซื้อจากคนชัยนาทสภาพนี้มา 90,000 ครับ โอ้โห ถ้าหลังยันวัดดอนตาลออก2464พี่เจ๋ง
ง่ายๆว่าพระเครื่องหลวงปู่สุขที่ทันหลวงปู่สุข นะครับแล้วเป็นพิมพ์ ยอดนิยมของวงการคือหลังยัน จะมีหลังยันเล็กกับหลังยันใหญ่ นะสนนราคาพระเครื่องหลวงปู่สุข พิมพ์มาตรฐานแบบนี้ก็ต้องคุยกันหลัก6หลักขึ้น
ใช่
นะต้องคุยกัน6 หลักขึ้น ถ้าเจอตามศูนย์พระ เขาก็ตีราคา จนถูกไหม จนเขาไม่ง้อคนซื้อ เขารู้ว่าพระเครื่องยอดนิยมพระเครื่องแบบเนี้ย นะยังไงคนอยากได้คนที่จะเป็นหัวแถวคนที่เป็นนักสะสมตัวจริงอะนะ หาที่อื่นไม่ได้